ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Angel DeathGame และในวันนี้เราเองก็มาอยู่กันในเกม Garena RoV taiwan สำหรับวันนี้นะครับผมเองก็จะมาให้ดู skin ใหม่ของทางเซิร์ฟ taiwan นะครับเป็น skin ของตัวละครที่เชื่อได้ว่าหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากๆนะฮะสำหรับ skin ของเจ้าตัวลิง Wukong ตัวนี้นะครับผมก็ทาง taiwan นี่อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ skin ใหม่ของเจ้า Wukong ตามนี้เลยนะฮะขี่เมฆแดงมานะครับผมว่าโคตรเท่นะครับผมสีขาวขาเรียวนะฮะอย่างกับนางแบบนะครับชุดเกราะตรงขวามือตรงนี้น่าจะเป็นพวก หัวของพวกนรกอะไรอย่างเงี้ยพวกร่างมารนะครับดูให้มันดูมีสีสันเท่มากนะสำหรับ skin นี้ตอนแรกๆเนี่ยผมดูมาเนี่ยผมตลกนะตรงที่ว่าทำไมขา Wukong มันเรียวเหลือเกินนะครับคือมันเหมือนนางแบบอะ แต่พอดูไปดูมาเฮ้ยแม่งสวยดีนะสำหรับ skin นี้ทำสีออกมาได้ตัดกันดีมากนะเป็นลิงหัวร้อนกันเลยทีเดียวเชียว นะครับผมผมเป็นสีขาวนะฮะตรงโหนดตรงเครานะฮะแต่ตรงเกาะตรงนี้เป็นสีแดงนะกระบองเป็นสีแดงไฟนะครับมีเรืองแสงด้วยนะครับถือว่าโอเคนะสำหรับเจ้า skin นี้นะครับทางเซิร์ฟ taiwan เนี่ยเขาไม่ได้เปิดขายเป็นคูปองหรือเหรียญแต่เขาจะเปิดขายเป็นลอตเตอรี่นะครับผมซึ่งเราเองจะต้องสุ่มลอตเตอรี่นะครับเพื่อตามหาคิตตันนะครับแล้วก็เอามาแลกเป็น skin เจ้าตัวลิงตัวนี้นั่นเองก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อ skin ของเจ้าตัว Wukong นะครับก็อย่าลืมนะฮะเก็บตังค์เติมซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับมันเข้าเซิร์ฟไทยเมื่อไหร่น่าจะลงลอตเตอรี่แน่นอนนะครับหรือบางทีเขาอาจจะเปิดขายก็เป็นได้ก็รอติดตามกันได้นะสำหรับเจ้า skin Wukong น่าจะนานอยู่พอสมควรนะฮะกว่าจะลงเซิร์ฟไทยนะสำหรับ skin นี้เพราะว่ามันเพิ่งมาเซิร์ฟ taiwan เองนะครับต้องรอกันไปยาวๆนะฮะกว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยนะจ๊ะยังไงสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนถ้าใครชื่นชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย